สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ น้องใบตองแม่รถนะคะ ตอนนี้มาเซ็นทรัลพระราม9กันนะคะ
มา
ที่แม่รถมาเซ็นทรัลพระราม9เพราะอะไรคะพี่ตอง
เพราะว่าเราจะมาดูแน็กชาลีกันค่ะทุกคนตอนนี้แน็กชาลีนะคะ มาที่เซ็นทรัลค่ะทุกคน
ใช่แน็กชาลีมาออกเขาเรียกอะไรอีเวนต์ใช่ไหม
ออกอีเวนต์ใช่
เราไปดูแน็กชาลี ตัวจริงกันจริงๆหมาบ้านเราอะเนาะอยู่ในซอยบ้านเก่าแน็กชาลีใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
แต่ตอนนี้เขาย้ายไปที่นู่นแต่พ่อของแน็กชาลีก็ยังอยู่ซอยเดียวกับเราเนาะแต่วันนี้มาดูเป็นกำลังใจให้แน็กชาลีกันใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่
โอเคไปอุ้ยคนเต็มเลย นี่นะคะทุกคน ตองมาเห็นไหมคะลูก ขอโทษนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าเวทีแล้วนะคะทุกคน
ก็ทำให้เรารู้สึกสบายตัว รู้สึกสบายเท้า และที่สำคัญวันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครมาในงาน อย่างหนึ่งที่จะได้มาแต่ละคน นอกเหนือจากจะเป็นแฟนคลับของคุณแน็กชาลีนะคะ ยังเป็นการรวมตัวของเหล่า KOL Influencer สายวิ่งนะคะ สาย healthy มารวมตัวกันภายในลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งด้านหน้าโรบินสันพระราม9แห่งนี้นะคะ
ดีใจที่ได้มาเจอนะครับผม มันขึ้นตอนไหนช่วยด้วยผมลืมจริง มาเอาใหม่ โอเคมาครับ
คืนแรกที่เราได้เจอกัน วันนั้น เธอเป็นเหมือนไฟที่ฉันตามหา เมื่อฉันมองเธอเธอก็สน เคยมีคนรักก็ต้องโดนหักอก จะปวดแทบตายจนถึงไหนมันช้ำเพราะไม่หาย No จากรอยยิ้มที่
นิ่งไม่ได้นะครับ
จากรอยยิ้มที่เธอส่งมาจากเวลาที่เราใกล้กันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันแค่นาที เธอรู้ไหมว่าฉันนั้นเหมือน
ขอบคุณครับผม CEO มาด้วยนะครับ CEO เบสนะครับมาด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มานะฮะขอบคุณทุกคนจริงดีใจได้เจอทุกคนมากๆนะครับผม โอ้ แต่ละเพลงก็เข้าจังหวะจริงเลยมาต่ออีกเพลงนึงเลย <laughs> ช่วยกันร้องด้วย ตีมือช่วยร้องด้วยนะ
ทะเลสีแดง ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นเธอ เธอกลัวหรือไม่ ไกล คืนมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป เธอแน่ใจฉัน จะทำเช่นไร ปล่อยฉันไว้เธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณจริงๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
โอ้โห สวัสดีค่ะ หล่อไหมคะ
ขอบคุณครับ
ใส่รองเท้าแตะวีคแล้วหล่อไหมคะ
เอาเหรอ สารภาพก่อนนะครับ
ยังไงคะ
ก่อนออกมาลืมว่ามางานของ
อาจจะบอกต่อให้หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่อาจจะยังไม่เคยลองสวมใส่รองเท้าแตะแบรนด์วีของเรา
ดูบรรยากาศรอบๆนะคะทุกคน
รองเท้าแตะถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็ใช้งานได้สบายไม่ต้องเตรียมถุงเท้าไม่ต้องเตรียมอะไรมาก
ก็คือ
ค่ะ
แต่ว่าเดินบ้างเลย
เจอซีโอ
เดินไป
บ้าง
ว่าไม่ผมแต่ก็สำหรับ
นะคะถ้าเกิดพื้นหรือวัสดุของรองเท้าเนี่ยมันจะแข็งเกินไปนะคะหรือเดินเดินไปเกินสัก1,900แล้วก็เมื่อยแล้ว
บรรยากาศงานจริง
แต่อันเนี้ยวีนะคะเขามีการทดสอบนะคะพัฒนาแล้วก็วิจัยนะคะออกมาเป็นหลาย ๆ เหมือนกับที่ท่านผู้บริหารแล้วก็คุณแน็กใส่ตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับผมตัวนี้ชื่อว่า
แต่อันนั้นยังไม่ได้สวมหรือสวมแล้วคะ
สวมแล้วด้วยบอกให้เรา
เราอันนั้นก็สวมแล้วใช่ไหม
ครับเล่นไปหมดตอนนี้ TikTok ออกกฎหลายอย่างมาเพื่อผมนะครับตอนนี้
Exclusive
เฮ้ยเราทำไมเราดู exclusive จังเลยอะเขาออกกฎมาเพื่อเราโดยเฉพาะเลยนะ
บางทีก็ดีใจบางทีก็ไม่ดีใจสักเท่าไหร่ <laughs> ดีครับดีครับก็ต้องแบบพยายามทำอะไรให้มันไม่เกินไป
ค่ะ
เดี๋ยวมีคนทำตามแต่ผมว่าหลายคน
เอาขนาดนี้มี plan ที่จะวางจำหน่ายเร็วๆนี้ไหมคะ
รุ่นไนกี้
รองเท้าแตะคู่ใจมีอะไรอยากจะฝากถึงทุกคนบ้างคะเชิญค่ะ
อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าทำไมเราถึงได้เลือกคุณแน็กของเราเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์เนาะตั้งแต่วันนั้นคือจริงๆแล้วไอเดียของแบรนด์เนี่ยมันเป็นอะไรที่บ้าอยู่อย่างหนึ่งคือใครจะไปคิดว่าเราจะเอารองเท้าแตะมาใส่วิ่งซึ่งไอเดียนี้มันค่อนข้างบ้าใช่ไหมครับแต่เราก็ยังคิดว่าไอ้ความบ้านี่คือความของตัวของตัวเองแล้วก็อยากจะคอย
ค่ะ
support ผู้คนรับอะไรก็ตามที่มันดูแล้ว extreme ขึ้นมาแต่ยังคอยที่จะปกป้องคอยที่จะดูแลนั่นก็คือคอนเซ็ปต์ของแบรนด์วิ่งซึ่งเราก็อยากจะมอบความรู้สึกนี้มอบคุณค่าเหล่านี้ให้กับทุกท่านในวันนี้อยากให้ทุกท่านได้มาลองนะครับว่ารองเท้า
มีใครแอบบอกปะเนี่ย ไม้แขวนเสื้อขอดูเฉลยค่ะ ขอดูภาพเฉลยหน่อย มันเริ่มมีได้ไป2 คะแนนสลับตำแหน่งเลยจ้า เชิญค่ะ2 1หมดเวลาค่ะ มาค่ะ และ 5โอเคเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะ คุณแน็กชาลีส่งท้ายบรรยากาศในงานของเรา มีจอยโยเว X ชาลีค่ะ ฝากด้วยนะคะ
เจอแม่พี่แน็กชาลีนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับแม่พี่แน็กชาลีกันป่ะ เอ๊ะเช็ดปากหน่อยเช็ดปากหน่อย สวัสดีค่ะก่อน หนูขอถ่ายรูปกับลูกสาวหน่อยนะคะ อันนี้คนเล็ก คนเล็ก เดี๋ยวนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ ตัวจริงหล่อมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ อ๋อมาอยู่นี่แล้ว ตอนนี้เป็นไงคะ ได้เจอพี่แน็กชาลีแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
เจอแม่จี๊ดด้วยเนาะ แล้วก็เจอ CEO ด้วยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe น้องใบตองพี่ใบเตยด้วยนะ อย่าลืมไปติดตามช่อง PRL ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย